ฉันไม่อยากเชื่อเลยนายเป็นแต่นายไม่ทำงานเครื่องนายกำลังตื้อหรือตื้อหรือใช่ไหมเพื่อน ฉันก็ว่างั้น เรามาโหวตสิ่งนี้กันเดินไป อีทอีทมีคนรอยได้ เย้ Loading map ฉันเป็นใคร โอเค
แจ็คสันไม่ใช่ ตัวแรกนักเรียนที่เหลือ อ๋อแน่นอนมีอันแล้วจำกุญแจรออยู่ว่ายน้ำความไม่ธรรมดา
ไปละ
โอ้ยหมดมาเลยเด้อ
ใช่คุณครับ
โอ้โหตุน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 เพื่อนเพื่อนฆ่ามันฆ่ามัน please โอ้ ลบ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  ฉันไม่อยากเชื่อเลยตาย ไม่ Oh my god
แสดงถึงความรู้ด้านนี้
เลือกแมปเพื่อนจะเลือกตรงกลางไป มาเพื่อนมาเลือกตรงกลาง ตรงนี้ดีกว่าเพื่อนตรงนี้ก็ได้ โอเคในที่สุด โอ้เย่ไปเร็วไปเดินเล่น Loading map
โอ้ น่าเสียดาย
เย่แมปโปรด
เอาเถอะฉันก็อยากบอกว่าโมเดลพร้อมที่จะสนับสนุนความมุ่งมั่นของคุณ
โอ้โหตายละ
ฉันยินดีมากที่จะบอกฉันทุกอย่างถ้าหากเธอเพียงพอที่จะทำธุรกิจได้ดีเธอจะได้ อ๋อจริงเหรอ ตอนแรกเธอรู้ว่าฉันต้องจะรออ่านหนังสือ
โอ้เพื่อน ถึงแม้นายจะได้เป็นแต่นายไม่ได้เล่นในคอมนะเพื่อน ใช่เพื่อนจะอยากซื้อคอมแบบนายนะแต่ฉันไม่มีตังค์ Robux แค่เหลือสิบบาท ฉันเลือกนะ ฉันเหลือศูนย์ Robux เถอะเพื่อน โอ้ โอเคเพื่อน ให้เลยมาเราไม่เลือก map กันอ่ะ มามาเลือก map นี้ปิ้ว ปิ้ว ตรึงดิง มาเด้อเรามาเด้อ เพื่อนในดูข้าไปเลยดิฉันช่วยปกป้อง
ฮัลโหล
โอ้ย
ยัง
ถ่ายไปด้วยกันมา รอบนี้
กระเบิงเวลานี่ดู
ไปละ
โอ้ยตอนใด
ไปแล้วไปแล้ว
อืม
นายฆ่าฉันเลย
เฮ้ พอแล้วป่ะ
เราตายจนได้เพื่อน นี่สำคัญว่าจะเล่นในคอมเล่นเล่นในโทรศัพท์เพื่อน
กินกันยัง
เรดิโอเท่าไหร่ยี่สิบ Robux ฉันได้เปิดเพลง Imposter ดีดีดีเลยไม่ได้ซื้อหรอกกัน ถ้าไม่มี Robux ถ้านายมี Robux เยอะๆนายสร้างกลุ่มแล้วนายเอา Robux มาให้ฉันได้ไหมเพื่อน
ส่วนบะน้อยมาใส่
โอเค ได้แล้วนายกินข้าวยัง ฉันกินข้าวเร็ว
กินแล้ว บัวเฮ็ดผัดชากิน สารนี้ สารนี้เฮ็ดผัดชา
อูจูดูดูดู
ผัดชา
เพื่อนเราชนะสักที เพื่อนเดี๋ยวฉันขอเหยียบน้ำเข้าไปนะ
กำลังอ่าโอเคโอเคจะไหนเดี๋ยวลูกเขาหา
อะ หนักมือ เพื่อนจะขอตัวไปนอนแป๊บนึงอะโอเคได้
กินข้าวไป ไอ้เก่งเลยเฮ็ดผัดชาป่า อุ้ยตำบักหุ่งให้เราแล้วแซ่บแซ่บ
อะไรเพื่อน เนี่ยจะขอหลับแป๊บนึงนะเดี๋ยวฉันเข้ามาอีกสักสองสามนาทีได้อะไปได้เดี๋ยวฉันเล่นรอ
มันไม่ให้ช้อนเราเหรอวะ
เดี๋ยวฉันจะแก้แค้นให้นายเพื่อน โอเคเลยตึ๊ด
มันไม่ให้ช้อนเหรอ ก็ มันไม่ให้ช้อนเหรอ
ละ ตาย เฮ้ยทำไมฉันมาดวงแย่จังเลยอ่ะ อุตส่าห์ได้เป็นนักจริงแล้วฉันก็ตาย พอได้เป็น murder ก็โดนจับ โอ้ดูคนดีกว่า ฮีโร่ ฮีโร่แห่งชีวิตฉัน ว้าว ในใจฉันเต้นไปอยู่กับฮีโร่เจ้าฮีโร่ เนิบ จุด ศูนย์จุดหนึ่ง
นะ
เนิบเนมิเนิบเนิบ I am a noob ไปละ เอ้าทำไม loading อะ ยังไม่ทันจะได้เลือกกันเลยนะเพื่อน
ทำอะไรในนี้เนี่ย แหมแหมแหม
เป็นใครเป็นใคร
รูบี้แม็กฮิวส์
เป็นใคร
แอบมาซ่อนกับโอทิสวิน
เป็นคอนเตอร์
ทุกคนจะต้องชอบเรื่องนี้แน่
คอยเดี๋ยวขอร้องอย่าไปบอกใครเรื่องนี้นะ
งั้นนายคงบอกใครเรื่องที่ฉันเป็นเจ้าแห่งเซ็กส์ไม่ได้ละ
ไม่ โหเพื่อนนายอย่ายิงฉันเลยนะ
แต่นายอยากให้ทุกคนรู้เรื่องชู้ขาลับๆของนาย สวัสดีครับรูบี้
ฮ่า อ้าว
รูบี้ รูบี้เดี๋ยว ฉันฉันต้องบอกใครสักคน
โอ้โห แล้วจะดึงก็ไม่เออมันทำไมเออเออเพื่อนจริงมัน
นายชอบ
จนได้ จนได้เพื่อนฉันขอบคุณนายมากขอบคุณนายมาก ขอบคุณมาก
อืมมีแค่แบบนี้
ขอบคุณ ไอ้ฉันเกือบโดนคิวแล้วนะเพื่อน
นี่มันดาวน์โหลด
เพื่อนขอบคุณที่นายช่วยฉันไว้ ว่าแต่เพื่อนนายอยู่ไหนอ่ะ เพื่อนฉันเหรอ ไปนอน ไปนอนอ๋อเข้าใจแล้ว ข้างในเป็น murder
อื่นที่ทำงานเรื่องเพศและใครกัน ฉันบอก
นายเป็นโป๊เหรอ
หมายความว่าไงบอกไม่ได้ เราบอกกันแค่เรื่องนี้นะ
ถ้าฉันฆ่าโป๊
มันจะเป็นความลับระหว่างเรา
ฉันฆ่าโป๊ฉันกลายเป็น impostor เต็มตัว
ก็ได้
อินมอร์
นายนะ
นายอยู่ไหนกัน
เหมือน คนและเรียกตัวเองว่าเจ้าแห่งเซ็กส์ ฉันว่าเราต้องบอกใครสักคนนะบอกไม่ได้ทำไมล่ะ
เฮ้
เพราะว่า ถ้าฉันบอกฉันจะบอกคนอื่นว่าฉันพูดกับนายด้วย โทษทีไงนะ ฟังนะฉันไม่ได้บอกนาย แต่เรามีเซ็กส์กันตลอดหน้าร้อนเธออยากให้เก็บเป็นความลับแถมเราก็ไม่ได้เจอกันบ่อยขนาดนั้น ล้อเล่นใช่ไหม ที่คอนายนั่นอะไรอ่ะ
เสียงมาจากไกล
โอ้พระเจ้า อะไร ยังไงเมื่อไหร่ โอเคโอเค นี่ที่ปาร์ตี้ของโอลิเวียที่นายควรจะมาแต่นายกลับเลือกไปดูหนังกับมาดามแทนเอาเถอะฉันไปที่นายคนเดียว ตอนแรกนายไม่ชวนฉัน แต่แล้ว
เย้ฉันเก่ง ฮ่าแก้เค้นให้เพื่อนได้เลย เย้เย้ ฉันฉันนี่มันนิสัยไม่ดีจริงๆเลย
โอ้ไงรูบี้ตั้งแต่
ว้าว ตายละ
เจ๋งมากเลยฉันเป็นนักตลก
เลือกแมปที่อันนี้ดีกว่า
ป่าก็มีเซ็กกับฉัน
เด็กเธอ
ฉันแค่คนเก่ง ฉันแค่คนเก่ง ว่าได้คุยกันอะไรกันอยู่ เพื่อนนายคิดว่าทำไมเขาถึงฆ่าฉันได้ค่ะฉันว่าเขาน่าจะใช้ skill หลบมาเพื่อน
เข้าใจตัวเองเลย
นี่นาย นายหยุดเลยนะอะไรหรอเพื่อน นายอย่าพูดว่าฉันก็เชิญชื่อนายได้เพราะว่า ฉันมี skill ติดตัว ว้าว ว้าวที่หลบเลย
ฉันว่าไม่ใช่ความรับผิดชอบของฉันแล้วมั้ง
วิ่ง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 
เป็นไงบ้าง
ทำไม
มีปัญหาอะไรวะ ฉันก็เปล่านะ ไม่เคลียร์กัน ทำอะไรนะผม พูดไปเลย
Enemy spot Enemy spot
ทำแบบนี้อีกไม่ได้นะ
ตายแล้วแค่ไม่กี่คน
พวกนายมองอะไรกัน
เฮ้ยเรื่องฆ่ากันเสร็จก่อนเฮ้ยโอ้
อ๋อที่มันออกจากโรงเรียน
อีกคนแน่เออ
เออ ก็ใหม่
ไม่ไม่ไม่
มีการตัว มีความ
อุ้ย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 รู้ได้ไงว่าอยู่ตรงนี้
น้องชาย
ลบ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 
ไงบ้างล่ะ
ตายเฉย
ภาพงานน่ะ ไปได้สวยไหมได้เป็นมันยอดไปเลย
ในสัปดาห์หน้าเดี๋ยวเพื่อนจะมาหาเรา แล้วอีกสัปดาห์หน้าเจอกัน บ๊ายบาย